นะครับนี่คือค่าเงินบาทครับโอ้โห เป๊ะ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 นะฮะค่าเงินบาทหักหัวลงมาแปลว่าแข็งค่านะครับ การแข็งค่าของค่าเงินบาทในช่วงนี้ย่อมเป็นเรื่องที่ดีกว่าอ่อนค่าเพราะว่ามันสะท้อนว่า flow out นะฮะ ทีนี้เนี่ยการที่หักหัวลงมาเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ ถ้าใครอ่านดูกราฟเป็นเนี่ยเขาก็จะมองออกว่าเฮ้ย การที่ YouTube จะมองไม่เห็นนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับ การที่ มันมีการพักตัวนะครับมีการพักตัวเดี๋ยวผมวาดให้ดูนะหลายท่านอาจจะงงพักตัวอะไรวะ นะครับ เนี่ย พักตัวแบบเนี้ย นะครับเดี๋ยวผมขอ วาดก่อนนะครับเนี่ยคือเวลาขึ้นมาแล้วพักตัวเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่าเป็น pennant pennant เนี่ยก็คือเป็นรูปธง นะครับมันมีโอกาสที่จะขึ้นแข็งค่ามากกว่าที่จะอ่อนค่าถ้าเราดูในแง่ของกราฟทางเทคนิคนะครับอันนี้คุยกันก่อนนะครับแต่ผมก็เล่าให้ฟังแล้วว่าเฮ้ยมันอาจจะเจอช็อตปาฏิหาริย์มันมีโอกาสที่จะเจอช็อตปาฏิหาริย์แล้วอย่างแรกเพราะอะไรเพราะว่าผมเชื่อว่า นะครับผมเชื่อว่า นะครับเล่าให้ฟังไปแล้วว่า ผมเชื่อว่าบาทเนี่ยมันยากมากที่จะไปอ่อนค่าเกิน34บาทต่อดอลลาร์ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจุด peak ที่ผมเคยคิดในใจเนี่ยมันคือ32 ตอนนั้นคือสัญญาณที่แบงก์ชาติเริ่มบอกแล้วว่ากำลังเฝ้าจับตาเงินบาทเพราะว่าเงินบาทอ่อนแอที่สุดในเอเชีย นะครับ แต่นะครับด้วยสถานการณ์โควิดในประเทศแล้วก็การขาดดุลบัญชีเดินสะพัดที่รุนแรงเนี่ยนะครับ ก็ทำให้บาททะลักขึ้นมานะครับผมก็ประเมินแล้วว่าโอเคแหละถ้ามันเกิน32มาได้แปลว่ามันมีโอกาสที่จะต้องไปผ่าน33แน่ๆ นะครับแต่เชื่อว่าจะไม่เกิน34เพราะว่าอะไรเพราะว่าแบงก์ชาติจะต้องเริ่ม action เกิดขึ้นมันยากมากที่จะไปเกิน34ยากมากนะครับเกิน34ไม่ได้จาก32ไป34นี่เกือบ 10% แล้วนะฮะจากจุด peak ลากขึ้นไปอีกเกือบ 10% นี่คือมันเวอร์แล้วไงนะครับดังนั้นแม้ว่าตรงนี้มันจะเป็นรูป pennant แล้วก็มีโอกาสที่จะลากขึ้นไปเนี่ยแต่ผมเริ่มเห็นปฏิกิริยาของแบงก์ชาตินะครับแล้วก็เดาว่าเงินบาทจะต้องเริ่มแข็งละ นะครับแล้วปฏิกิริยานั้นคืออะไรนะครับก็เคยเล่าให้ทุกท่านฟังไปแล้วนะครับว่าปฏิกิริยานั้นก็คือเรื่องนี้ นะครับดุลบัญชี ขออภัยไม่ได้ดุลบัญชีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ย มันหายไปครับในรูปดอลลาร์นะมันหายไปบางคนบอกว่าหายไปเอาไปซื้อทองไหมก็ส่วนหนึ่งอะมั้งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือผมเล่าตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ว่ามันคือการ unwind ดอลลาร์ unwind ดอลลาร์คือคลายดอลลาร์ออกมา ขายคลายดอลลาร์ออกมาอาจจะซื้อบาทอาจจะมีบาทเพิ่มขึ้นในพอร์ต นะครับแต่คลายดอลลาร์ออกมา เห็นเล่าให้ฟังตั้งแต่เมื่อวันจันทร์แล้วนะ วันจันทร์ยังอยู่ที่เส้นนี้อยู่เลยตอนนี้ก็หลุดลงมาแล้วนะครับ ปฏิกิริยาแบบนี้นะครับของแบงก์ชาติมันก็สะท้อนได้ออกมาว่าทางการเริ่มจับตาเงินบาทแล้ว การที่ถ้าแบงก์ชาติจะ action เรื่องเงินบาทให้แข็งค่าเนี่ย ขออภัยสกัดการอ่อนค่าของค่าเงินบาทแล้วก็ให้มาแข็งค่าไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่จะทำได้ ยากนะฮะมันไม่ยากไงนะครับทำได้โดยไม่ยากเหตุผลเพราะอะไรเพราะ2ปี3ปีที่แล้วเนี่ยแบงก์ชาติออกมาตรการในการสกัดกั้นการแข็งค่าของค่าเงินบาทเนี่ยเยอะมากคลายกฎเกณฑ์ในการนำเงินออกไปลงทุนต่างประเทศมากๆนะครับเรียกได้ว่าแบบอยากจะขนก็ขนกันสบายอ่ะนะครับในขณะเดียวกันก็มีการกำหนดกฎเกณฑ์ในการที่จะเอาเงินดอลลาร์เข้ามาแลกเป็นเงินบาทเพื่อเก็งค่าเงินบาทออกเงื่อนไขเยอะมากโดยเฉพาะ เงื่อนไขในเรื่องของคนที่มีถิ่นฐานอยู่ต่างประเทศจะต้องมาแลกเงินบาทจะต้องมีการรายงานจะต้องมี limit ขั้นต่ำโอ้โหเยอะแยะจำได้ไหมเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วผมก็เล่าให้ทุกท่านฟังหลายครั้งแล้วว่าวิธีการนะมันแก้ง่ายมากก็คือแบงก์ชาติแค่ผ่อนคลายกฎเกณฑ์พวกนั้น ผ่อนคลายกฎเกณฑ์พวกนั้นทั้งหมด เป็นระดับไป step step ไปแค่นี้เองทำกลับข้างอย่างที่ตัวเองเคยทำมาเนี่ยบาทมันก็จะชะลอการอ่อนได้นะครับเพราะ แม้ว่าเราจะมีการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดแต่ดุลบัญชีการค้าเรายังแข็งแกร่งอยู่ ดุลบัญชีเดินบริการมันก็จะแย่ตามที่ช่วงนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามานั่นแหละนะครับแต่สักพักหนึ่งมันก็จะสามารถปรับสมดุลของมันได้นะครับเราก็จะเริ่มกลับเข้าไปเกินดุลได้อีกในระยะถัดไปอยู่ดีนะครับบวกกับสถานการณ์ไตรมาส 4 โควิดในประเทศก็น่าจะดีขึ้นใช่ป่ะมีเรื่องการนำเข้าวัคซีนแล้วล่าสุด FDA ที่อเมริกาก็ approve นะฮะผ่านนะฮะผ่านไฟเซอร์นะครับคำว่าไฟเซอร์คือเราต้องเข้าใจกฎเกณฑ์ก่อนนะ คือเวลา อย.เนี่ยไม่ว่าจะอย.ไทยหรืออเมริกาเนี่ยจะอนุมัติ วัคซีนอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีการทดสอบพิสูจน์เยอะแยะมากมายหลายขั้นตอนแต่ว่าเขาที่อเมริกาเนี่ยเขามีการอนุมัติ แบบเป็นการฉุกเฉินน่ะ คือเฮ้ยไม่ต้องไปทดสอบเยอะหรอก เอาแค่พอใช้ได้แล้วเอามาใช้ก่อนเพราะมันเป็นเรื่องเร่งด่วน นะครับด้วยความที่มันเป็นฉุกเฉินแบบนี้การที่เขาจะมีการซื้อขายระหว่างมีการอนุญาตให้ตัวผู้ผลิตวัคซีนเนี่ยขายให้กับประเทศต่างๆเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องรัฐบาลต่อรัฐบาลเพราะว่ามันยังไม่ได้รับการอนุมัติแบบเต็มที่มันอนุมัติแบบเฉพาะกรณีฉุกเฉิน ด้วยความที่เป็นกรณีฉุกเฉินมันเลยต้องเป็นเรื่องของรัฐบาลต่อรัฐบาล แต่ตอนนี้ไฟเซอร์ได้รับการอนุมัติของ FDA ที่อเมริกาแล้วนะครับไม่ได้เป็นฉุกเฉินละคือเปิดทางโล่งอ่ะไฟเซอร์อยากจะขายใครอะไรยังไงก็สบายทีนี้มันก็เลยมาขึ้นอยู่กับทางไทย ในเมื่อเป็นแบบนี้ไทยเองก็ต้องพิจารณาไฟเซอร์นะครับจะต้องไม่ได้แค่อนุมัติแค่ในกรณีฉุกเฉินเหมือนกันพอทางไทยพิจารณาเสร็จปุ๊บเอกชนของไทยก็จะไปสั่งนำเข้าได้โดยที่ไม่ต้องผ่านรัฐบาลอีกแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้น นับจากเนี้ยไตรมาส 4เนี่ยโอ้โหวัคซีนนี่ท่วมนะฮะผมเชื่อว่าขอให้ไฟเซอร์ผลิตให้ทันเถอะใช่ไหมครับหรือยี่ห้ออื่นๆเนี่ยผลิตให้ทันเถอะแล้วเลยได้รับการอนุมัติจาก FDA รวมไปถึงอย.ไทยเรียบร้อยนะมันก็จะท่วมสถานการณ์มันก็จะดีขึ้น ทิศทางค่าเงินบาทมันก็ไม่ควรเน่ามากถูกป่ะถ้าเรามองกันโดยภาพรวมนะครับมันมาถึงจุดที่ จุดเปลี่ยนมันมีเริ่มให้เห็นนะครับนะครับ ถัดมานะครับ มีเรื่องที่น่าสนใจครับ ช่วงที่ผ่านมาที่ค่าเงินบาทมันอ่อนแบบปิดปีปิดเนี่ยนะฮะเห็นไหมนะครับปิดปีปิดช่วงเนี้ย ผมยิงเป็น laser point แล้วกันเนาะ เนี่ยช่วงเนี้ย อ่อนค่าแบบปิดปีปิดนะฮะนะครับ ต่างชาติเส้นสีเขียวเนี่ยเขาก็ยังเป็น ไล่ซื้อเข้ามาในบอนด์อยู่นะฮะ นะครับ ก็ยังเป็นไล่ซื้อเข้ามานะครับอย่างต่อเนื่องนั้น ภาพของการที่ต่างชาติมันไม่ได้ขายบอนด์เนี่ยทำให้ผมเชื่ออยู่แล้วว่าบาทเองก็จะอ่อนได้ไม่นานเพราะว่าเขาก็ลุยซื้อบอนด์อย่างต่อเนื่องนะครับเห็นไหมลุยซื้อมาตั้งแต่ต่อเนื่องเลยฮะตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะดุมากนะครับดุมาก นะครับกลไกของการ อ่อนค่าของบาทอ่ะเลยน่าจะเป็นเพียงแค่ชั่วคราว นะครับ แล้วก็ไม่น่าจะเกิน 3-4 บาทต่อดอลลาร์อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะแล้วตอนนี้ก็เริ่มหักหัวลงมาแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นรูปหนึ่งที่เคยฉายให้มาดูครั้งหนึ่งว่าตอนที่บาทมันอ่อนๆเนี่ยนะครับ ตราบใดก็ตามที่เงินยังเข้าอยู่ในบอลเนี่ยสุดท้ายแล้วบาทมันก็จะพลิกกลับลงมาแข็งได้นะครับแล้วก็อาจจะแข็งได้ต่อเนื่องนะครับ สวนทางกับการเข้าซื้อบอลอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับอันนี้ก็รูปแรกนะ รูปถัดมานะครับเราเห็นว่าฝรั่งเนี่ยเริ่มเข้าซื้อในตลาดหุ้นไทยถูกไหมฮะมาซื้อมาเมื่อวันจันทร์วันอังคาร จริงๆแล้วถ้าเกิดใครได้ติดตามรายการของ Money Club นะครับผมก็มีเล่าให้ฟังแล้วว่าโหจริงๆแล้วอ่ะ เขาตื่นตัวกันตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้ว กองทุนในประเทศเนี่ยแหละ ลุยเก็บแบงก์ก่อนเพื่อนเลยนะฮะลุยเก็บแบงก์ก่อนเลยนะฮะคิดคล้ายๆกันว่าเศรษฐกิจมัน bottom ไปแล้วมันน่าจะมาถึงจุดต่ำสุดแล้วเขาก็เก็บแบงก์กันนะเพราะทุกคนก็มองออกว่างบแบงก์แข็งแกร่งแล้วก็มาใส่กันเต็มที่ในวันจันทร์ใช่ไหมครับเพราะว่าแบงก์ชาติออกมาตรการแบบนี้นำเงินเข้าส่ง FIDF น้อยลงนะครับแล้วก็ ผ่อนคลายเกณฑ์เรื่องของการจัดชั้นนะครับอันดับลูกหนี้นะครับจากอันดับลูกหนี้แล้วก็ผ่อนคลายกฎเกณฑ์ในเรื่องการตั้งสำรองคือมันดีต่อแบงก์มันดีต่อแบงก์มากๆนะครับเขาก็โถมกันตั้งแต่เมื่อวันจันทร์จริงๆแล้วเขาซื้อมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ pattern ของการซื้อของต่างชาติเลยไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจก็เป็นไปตามการซื้อของกองทุนในประเทศนั่นแหละ นะครับเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าการเคลื่อนไหวของต่างชาติมันก็จะคลับคล้ายกับการเคลื่อนไหวของกองทุนในประเทศเพราะซอสข้อมูลที่ได้มันใกล้เคียงกันแล้วในปัจจุบันนะครับผมต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ